สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ราดหน้านะคะเพื่อนๆ ราดหน้าข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพดที่เยนิดปลูกนะคะแล้วก็มันมันแก่ไม่ทันมันหนาวนะคะเยนิดก็ ไปเก็บเอามาทำเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะแช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆได้ได้สามห่อนะคะก็ประมาณประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือหนึ่งห่อนะคะ แช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆข้าวโพดนะคะเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะ ราดหน้าข้าวโพดอ่อนพาสต้านะคะ หรือว่าพาสต้าราดหน้าข้าวโพดอ่อนนะคะเพื่อนๆก็จะ พาสต้าก็ต้มไว้แล้วนะคะพาสต้าเป็นซีซีนะคะก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงนะคะก็มี มีหัวหอมหัวหอมหัวกระเทียมนะคะหมูนะคะเนื้อหมูนะคะแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะแล้วก็เกลือ ผงปรุงรสน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันอะไรก็ได้นะคะแล้วก็มีเต้าเจี้ยวมี พริกไทยนะคะแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ น้ำ น้ำน้ำน้ำแป้งมันนะคะเพื่อนๆแป้งแป้งมันนะคะ แป้งมันเอามาละลายน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวนี้ละลายไว้เลยนะคะ แป้งมันก็จะเป็นถุงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อย่างนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วนะคะแล้วก็จะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็หัวหอมนะคะลงไปผัดให้หอมนะคะเพื่อนๆ ก็ผัดผัดไปให้หอมนะคะ ผัดให้หอมแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสลงไปแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เต้าเจี้ยวนี่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ กะกะเอานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่เอาตามชอบเลยนะคะพริกไทยแล้วก็จะใส่ ลงไปเลย ใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะลงไปผัดเลยนะคะเพื่อนๆ ข้าวโพดอ่อนนี่เป็นข้าวโพดที่ต้มมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปเลยค่ะ น้ำก็กะเอานะคะเพื่อนๆเอาตามชอบเลยนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่แครอทลงไปนะคะเพื่อนๆใส่เพื่อสีสันสวยงามนะคะ ใส่แครอทลงไปนะคะ ราดหน้าของเราก็ เดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ จะใส่เดี๋ยวจะใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งมันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแป้งมันละลายน้ำนะคะ แป้งมันสำปะหลังนะคะเพื่อนๆ เบาไฟก่อน รสชาติเราค่อยปรุงทีหลังนะคะ ใครชอบ อะไรแบบไหนก็เอามาปรุงข้างนอกนะคะเพื่อนๆ จะได้มาประมาณนี้นะคะ ใส่หมดเลย ก็จะได้ราดหน้า เดี๋ยวยายนิดก็จะใส่จานให้ดูนะคะเพื่อนๆว่าอันนี้คือน้ำเราราดลงไปในนี้นะคะ เป็นราดหน้าที่น่าอร่อยที่สุดเลยนะคะ ราดหน้าข้าวโพดอ่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่เส้นนะคะแต่ว่าจะใส่ในถ้วยนะคะจะไม่เอาลงไปในนี้นะคะ เอ่อเย็นนี้ก็จะเอาเส้นลงไปเลยนะคะที่แรกว่าจะใส่ถ้วยนะคะอันนี้ไม่ใส่แล้วนะคะลูกบอกว่าจะกินเลยนะคะให้แม่ให้แม่ผสมไปเลย ก็เย็นนี้ก็จะผสมลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ คือจะไม่เอาลงหมดนะ โอ้ยกระโดดหนีซะละ เส้นเย็นนี้กระโดดกระโดดหนีจากหม้อนะคะเพื่อนๆ ก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยนะคะเพื่อน ลูกบอกให้ให้แม่ผสมไปเลย ก็ ก็จะเป็นราดหน้าพาสต้านะคะเพื่อน ราดหน้าพาสต้าข้าวโพดอ่อนนะคะก็จะเรียบร้อยตักกินได้เลยนะคะเพื่อนไม่ ไม่ต้องผสมแล้วนะคะ ราดหน้า พาสต้าข้าวโพดอ่อนนะคะ ยายนิดปลูกเองนะคะข้าวโพดนะคะปลูกแล้วมันก็แก่ไม่ทันนะคะก็เลยได้กลายเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะสวยงามนะคะ ปีหน้าคงจะไม่ปลูกนะคะเพื่อนๆข้าวโพด เพราะว่าปลูกแล้วมันมันแก่ไม่ทันนะ มันมันก็ได้แต่ใบนะคะเพื่อนๆจะก็จะหาอย่างอื่นปลูกแทนนะคะ สวยงามสวยงามมากเลยค่ะชิมดูแล้วอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ คิดถึงคุณแม่จังเลยนะคะอยากให้คุณแม่ได้กินด้วยนะคะแม่คิดถึงนะคะแม่นะแม่ยายนิดนะคะเพื่อนๆเห็นยายนิดทำอะไรเขาก็จะอยากกินด้วยนะคะ ก็ พี่สาวก็บอกโอ้ยเป็นที่เดือดร้อนเลยนะคะยายนิดทำอะไรคุณแม่ก็อยากจะกินด้วยนะคะ ทีนี้เขาก็ทำไม่เป็นกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ